เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฟังนะ
เอ้ย
หากไม่ใช่เพราะองค์ชายเกาหยางและคุณหนูข้าคงฆ่าเจ้าไปนานละ
เออก็ได้ก็ได้ข้าไม่พูดแล้วดีนะที่องค์ชายไม่ได้แต่งงานกับคุณหนูเว่ยหยางไม่เช่นนั้นข้าคงต้องปวดหัวกับเจ้าทุกวัน
ว่าอะไรนะ
เออเออ ไม่มีอะไร <laughs> ข้าต้องไปแล้ว
บอกมา องค์ชายเกาหยางจะแต่งงานกับใคร
เออ
บอกมา
เออเออ แม่นาง
ทั่วป่าจินข้าจะฆ่าเจ้า
หยุดนะจุนเถา
มีอะไร
แม่นาง ข้าทำให้เจ้าโกรธอีกแล้วเหรอฮะ
แม่นางเออ ทูลองค์ชายกระหม่อมผิดเองเออ กระหม่อมหลุดปากไป
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เขาจะแต่งงานกับหลี่ฉางเล่อ
ทั่วป่าจินนี่มันอะไร
มันเป็นความปรารถนาของแม่ข้าข้าไม่แต่งกับหลี่ฉางเล่อ
ปากหวานก้นเปรี้ยว
เว่ยหยาง เจ้าคือคนที่ข้าอยากแต่งงานด้วยข้าเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ว่ามันจะยากเย็นเพียงใดข้าก็จะอยู่กับเจ้า
พระชายาทรงไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเราด้วยเหตุนี้องค์ชายจึงพาหม่อมฉันมาวันนี้เหรอเพคะ
ไม่ต้องห่วง ข้าจะจัดการทุกอย่าง ถึงเสด็จแม่จะไม่เห็นด้วยแต่เสด็จปู่อวยพรให้เราแล้วข้าจะบอกความลับอีกอย่าง เสด็จแม่ไม่เคยเอาชนะเสด็จปู่ได้เลย
หม่อมฉันเชื่อใจ
ขอบคุณเจ้ามาก
องค์ชาย ข่าวร้ายพะยะค่ะพระชายาสมดสติอยู่ตำหนัก
ฮะว่าไงนะ
องค์ชาย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อวานนางยังสบายดีอยู่เลย
พระองค์ทรงเป็นเช่นนี้ ตั้งแต่กลับจากสวนแล้วเพคะ
หมอหลวงหลิว แม่ข้าเป็นอะไรไป
ทูลองค์ชายเกาหยาง พระชายาทรงประชวรในโรคทางพระทัยเกิดจากความวิตกกังวลระยะยาวพะยะค่ะ
ตั้งแต่รัชทายาทสิ้นพระชนม์พระชายาภายนอกดูปกติดี แต่หม่อมฉันรู้ว่าพระองค์นอนไม่หลับอยู่บ่อยๆ
ยิ่งไปกว่านั้น ช่วงนี้พระองค์กังวลมากเกินไปอาการก็เลยแย่ลงอีกพะยะค่ะ
หมอหลวงหลิว โปรดช่วยแม่ของข้าด้วย
ไม่ต้องห่วงพะยะค่ะกระหม่อมจะทำให้ดีที่สุดแต่ว่าพระชายาต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่กังวลมากไป
ไปส่งท่านหมอหลวงด้วย
เจ้าค่ะ
เสด็จแม่ ท่านต้องรีบหาย ข้ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณท่านเลย
หากเจ้าอยากเป็นลูกชายที่ดี เช่นนั้นก็จงฟังข้าให้ดี
ท่านแม่บอกมาข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านขอ
เลิกยุ่งกับหลี่เว่ยหยาง แต่งงานกับหลี่ฉางเล่อ
ฮะ
รับนางเป็นภรรยา
ข้าอยากให้เราทั้งสองแก่เฒ่าไปด้วยกัน ไม่มีวันพรากจากกัน
คุณหนู อากาศหนาวแล้ว พักผ่อนเถอะเจ้าค่ะ องค์ชายเกาหยางส่งคนมาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อย่ากังวลไปเลยเจ้าค่ะ
จินเทา ข้าทำอะไรผิดเหรอ ข้าไม่น่าไปรับรักทั่วป่าจิ้นเลย ข้าทำให้เขาต้องอยู่ตรงกลางระหว่างข้ากับพระชายา ยิ่งเขารักข้ามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งทรมาน
สิ่งที่อยู่ระหว่างท่านกับองค์ชายเกาหยางคือรักแท้ ความรักหาได้ถูกหรือผิดนะเจ้าค่ะ
หรือนี่อาจเป็นบททดสอบจากสวรรค์
หากทั่วป่าจินไม่อาจทำให้เว่ยหยางมีความสุขได้ ข้าจะจากไปอย่างสงบได้ยังไง
หากลีมินเต๋อกลับโหลหลาน